นี่ค่ะ ยายก็มาถึงแล้วค่ะ ที่เก็บหอย ยายก็จะจอดรถไว้ตรงเนี้ย แล้วยายก็จะเดินลงไปเก็บนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้วที่เก็บหอยยาย มีหลายที่ค่ะ ยายพาไปสองสามสองที่ละที่นี้ที่ที่สาม จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่น <laughs> อยู่ไม่ไกลจากบ้านยายค่ะ ใกล้ๆกัน ค่ะเนาะมาดู ยายจะพาไปเก็บ มีแต่ตัวใหญ่ๆ จ้า ค่ะเราก็จะเดินลงไปเนาะคราวนี้ เดินลงไปเก็บหอยค่ะ ไปเก็บหอย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาค่ะ มาเก็บด้วยกัน ยายพยายามเดินเบาๆ <laughs> กล้องจะได้ไม่ขยับ โอ้ย อากาศดีดีค่ะวันนี้ อยากให้มาเก็บด้วยกันจังเลย เลิศมาก เลิศมาก โอ้ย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  ดูวิวค่ะ ดูวิว พ่อแม่พี่น้อง ที่ที่หอยนางรมอยู่นี่ก็จะมีเป็นแบบว่ามีทั้งหินแล้วก็มีทรายนะคะ บางที่ไปก็มีแต่ทราย บางที่ตรงนี้มีหินเยอะค่ะ ที่ที่สามแล้วนะเนี่ยที่ยายพามาเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคะ ที่ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ ใหญ่มาก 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 มีทุกที่ เยอะทุกที่ค่ะ ยายก็จะพาไปแต่ละที่แต่ละที่จนกว่า <laughs> ยายก็รู้จักแค่สามสี่ที่นี่แหละค่ะเหลืออีกที่หนึ่งยังไม่ได้พาไป อยู่ห่างจากนี่ไปอีกครึ่งชั่วโมง ซึ่งเมืองนี้คนไทยรู้จักเยอะค่ะ แต่อีกสองเมืองที่ว่ายายพาไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จัก เพราะว่ายายเพิ่งไปเจอมา นี่ค่ะ เราก็จะเดินดู เริ่มจะเห็นตัวหอยแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย เปลือกเขาค่ะ ที่เราจะสังเกตได้ก็คือเราจะเห็นเปลือกเขาก่อน เราถึงรู้ว่า อ๋อ ที่นี่มีหอยนางรมค่ะ เนี่ย อย่างเงี้ย เขาจะอยู่อย่างเงี้ย เปลือกเขา เราก็จะรู้เลย อ๋อ ที่นี่มีหอยนางรม นี่ก็ใช่ค่ะ นี่เป็นๆอยู่เลย เนี่ยขอโทษด้วยยายเนี่ย นี่เป็นๆอยู่เลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มาก โอ้ย นี่ค่ะวิว นี่ค่ะ หาดก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อกันหนาวไปแล้วก็อุ่น <laughs> อันนี้ยังมีอยู่นะคะเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ เดี๋ยวเก็บไปค่ะ นี่พามาเดินดูก่อน ได้แล้วค่ะตัวหนึ่ง โอ้ยดูตัวนี้ ยังใหญ่ โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก เดี๋ยวต้องไปเอากระมังมาก่อน เดินดูก่อนเนาะ เดินดูก่อน ไม่ลึกเลย อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ แต่แต่เขาติดหินนะตรงเนี้ย ตรงนี้เขาติดหินหน่อย โอ้แต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ถ้ามองไปทางนั้นน่ะ เห็นไหมคะ เป็นเทือกเลย โอ้ยสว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 ย โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ ดูเลยเป็นก้อนกันเลยอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยเยอะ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  ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยเดี๋ยวไปเอากระมังมาเก็บก่อนค่ะ ได้เลยค่ะ โอ้ ตรงนี้ยายไม่ค่อยไม่ค่อยได้มานะคะ จะไปแต่อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ไม่ค่อยได้มา ต้องมาเก็บซะละ เดี๋ยวเอากระมังมาใส่ โอ้เลือด มองไปเห็นเลยค่ะ <laughs> ดูฝั่งอยู่นั่น นี่ที่ใหม่นะคะ ไม่ใช่ที่เก่า ไปละ เดี๋ยวไปเอากระมังมาเก็บก่อน มาดูเฉยๆค่ะ เพราะว่ามีทั่วเดนมาร์กยายว่า ไม่ใช่มีแต่ที่เดียว ตรงนั้นน่ะยายขับไปไกลหน่อย ตรงนี้ไม่ไกลค่ะ เสียดายรูปเมื่อวานเนี้ย หายไปหมดเลย นี่ยายก็จะเดินขึ้นฝั่งละ ขนาดเดินขึ้นฝั่งก็ยังมีนะเนี่ย ตัวเนี้ย นู่นน่ะ <laughs> โอ้ยน้ำนิ่ง เลือดเลือดเลือด ป้าดดูเลย โอ้ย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  ไปเอากระมังก่อนค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บกัน พร้อมแล้วถุงมือ <laughs> พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ป๊าดบิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ <laughs> ยายไม่เอาหรอกตัวใหญ่ไป <laughs> เอาตัวนี้ดีกว่า เยอะแยะเยอะแยะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ เลิศค่ะเลิศเลิศเลิศ อ่าเจออีกแล้ว นี่ค่ะ ตัวนี้สวยตัวนี้สวย สวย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  ตรงนี้หินจะเยอะเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกระเทาะหินออก นี่ตรงนี้ ตัวนี้สวยตัวนี้สวย โอ้โอ้ นี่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 เลือดเลือด โอ้ติดหิน <laughs> ดูก็ติดก้อนเบลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยยายขี้เกียจเอา เอาอย่างงี้ดีกว่าไม่ติดโอ้ยนี่ก็ติด อ่ะอันนี้ไม่ติดหรอกมั้ง ไม่ติดค่ะไม่ติด อันนี้ก็คงไม่ติดหรอกมั้งนี่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่เป็นสองตัวเป็นกลุ่มอยู่ นี่เป็นกลุ่มอยู่ด้วยกันค่ะ นี่เป็นกลุ่มอยู่ด้วยกัน <laughs> แต่หนักยายไม่เอาไปหรอก ปล่อยเขาไว้ เอาแต่พวกเดี่ยวๆตัวเดี่ยวๆอย่างเงี้ย ไป เอาหินออก ต้องกระเทาะหินออก ยายเอาหอย <laughs> ยายเอาหอยไปไว้ที่เขาละ ไปไว้ในกระเป๋าละ อากาศก็เริ่มไม่มีลม ถอดหมวกได้ละ อันนี้ไม่สวยไม่สวย เอาตัวสวยๆ ตัวสวยๆตัวสวยๆ มีหินหน่อยแต่ก็สวยเอาหินออก นี่ค่ะ ใหญ่อยู่เนาะ เลือดเลือดเลือด หันมาทางนี้หันมาทางนี้ โอ้ยตัวนี้ติดกันเลยค่ะ ติดกันตัวนี้ ใหญ่ยังใหญ่เลย อ้าว โดนมือตัวเอง โอ้ยเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะเลือดกระเซะ เต็มแล้ว ยายไปเก็บกันเด้อ เต็มอ่านถังแล้วแหม รอบที่สามแล้ว โอ้ยเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะเลือดกระเซะ เต็มแล้ว ยายไปเก็บกันเด้อ เต็มอ่านถังแล้วแหม รอบที่สามแล้ว